ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมา แนะนำวิธีการดู ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ พิมพ์ พิมพ์พระศกจุดนะ อ่า พระศกจุด เดี๋ยวดูก่อนเลยว่าดูยังไง พระศกจุดด้านบนนะครับ ตรง เรียกง่ายๆว่าเม็ดพระศกนะครับ ตรงบริเวณนี้นะ จะมีเม็ด บริเวณนี้จะมีเม็ดหนึ่งเม็ดนะครับ จะเป็นพิมพ์บล็อกเม็ดพระศกจุดนะ นี่ อันนี้เป็นพระที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อ่า เม็ดพระศกจุด แล้วเวลาถ้าเกิด ถ้าเกิดว่ามันเกิดการพระเกิดความสึกเยอะนะครับ จะดูยังไง เดี๋ยวจะดูอย่างนี้ เม็ดพระศกจุดนะครับ ตรงบริเวณนี้ ข้างใช้คำศัพท์ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ตรงบริเวณข้างลำตัวนะครับ ขององค์พระนะครับ บริเวณซอกแขนตรงนี้นะ ต่ำจากข้อศอกลงมานิดนึงจะมีสองขีดตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหม จะมีขีดสองขีดนะครับ บริเวณนี้ จะมีขีดสองขีด อ่าครับ จะเป็นบล็อกของเม็ดพระศกจุดนะ โอเค เห็นไหม เดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่ง อ่า เห็นไหมครับ อ่า นี่นะ โอเค แล้วก็ แล้วก็บริเวณ บริเวณ ข้าง ถ้านับเป็นฝั่งองค์พระนะครับ บริเวณข้างซ้ายนะครับ จะมีเม็ด เนื้อเกิดขึ้นมานิดนึงนะ จะเป็นเหมือนเม็ดนูนๆขึ้นมานิดนึง จะเป็นบล็อกของบล็อกนี้นะครับ อ่า นิดนิดนึงนะครับ ซึ่งอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เห็นไหมครับ จะขึ้นมานิดนึงนะ บริเวณไหล่ตรงนี้ อ่าครับ แล้วก็ องค์พระเวลา ปั๊มออกมานะครับ จะมีเหมือนเส้นขนแมวบริเวณรอบๆนะครับ เป็นแนว แนวขวางอย่างนี้นะครับ อ่า อย่างนี้นะ เห็นไหม เส้นขนแมวขวางนะ อ่า แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง แบบวิธีเข้าใจง่ายๆนะครับ ยัน ยันฝั่งนี้ จะกว้างกว่ายันฝั่งนี้ เห็นไหมครับ เสมอนะ แล้วก็ ตัวยันข้างบนสุดนะครับ จะคม คมชัดนะครับ แล้วจะมีเส้นเสี้ยนนิดนึงนะครับ เห็นไหม มีเส้นเสี้ยนนิดนึง ต้องคมชัดนะครับ อ่า แล้วก็ฝั่งนี้จะกว้างกว่าฝั่งนี้เห็นไหม เหมือนกันทุกองค์นะ อ่า แล้วในร่องยัน ยันใบพัดนะครับ ตรงนี้เห็นไหม จะมีเส้นเสี้ยนในร่องยันนะครับ เสี้ยนต้องคมนะ อาจจะบางบางบางองค์อาจจะเกิดการใช้มาแล้วอาจจะผิดเพี้ยนไปนะครับ เห็นไหม อันนี้ จะมีเสี้ยนนะ อันนี้เป็นคราบปลวกเดิมๆ องค์นี้ผิวจะเหมือนใช้มานิดหน่อย อ่า เห็นไหมครับ จะมีเสี้ยนในองค์พระนะ เห็นไหม และและขอบตัดนะครับขอบตัดยี่สิบห้าศตวรรษจะต้องไม่มีรอยซ้อนนะครับ อ่า นี่นะให้ดูชัด พระจะเกิดผ่านการใช้มานะนี่ ขอบตัดต้องไม่มีรอยซ้อนตรงกลางนะครับ ตรงกลางต้องไม่มีรอยซ้อนต้องตัดลงมาอย่างนี้นะไม่มีรอยตรงกลางแยกอย่างนี้ไม่มีนะครับ อ่าเห็นไหม บางองค์อาจจะมีต้องพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ อ่า และ และตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ ยี่สิบห้าศตวรรษตรงนี้จะต้องตัด ตัดเป็นมุมอย่างนี้นะครับ ห้ามตัดลงมาอย่างนี้ถ้าตัดถ้าตัดตรงอย่างนี้ ต้องระวังนะตัดตรงอย่างนี้ต้องระวังแล้วตัดเป็นตัดเป็นอย่างนี้แบบเหมือนแบบอ่อนช้อยนะ ทุกองค์ต้องตัดอย่างนี้นะครับ อันนี้อาจจะเกิดการใช้มาบ้าง เกิดการใช้มาเห็นไหมมีรอยตัดอยู่เห็นไหมอย่างเงี้ย ไม่ได้ตัดชุบลงมาอย่างนี้นะเห็นไหมจะตัดอย่างนี้ขึ้นไปฟึบปึ๊บอย่างนี้นะ ถ้าพระองค์ไหนใช้มาอาจจะต้องพิจารณายากเป็นพิเศษนะครับอ่ะ บริเวณนี้เห็นไหม จะต้องตัดออกมาแล้วมีรอยตัดขึ้นมาอย่างนี้นะเห็นไหม มีคีบเห็นไหมครับ นี่จะเป็นชั้นๆนะไม่ได้เรียบองค์นี้ก็เช่นกัน อ่าครับผม ยี่สิบห้าศตวรรษตัวส่วนใหญ่นะครับจะจมูก ถ้าเป็นพระเนื้อชินนะพระจะเนื้อหาพระจะค่อนข้างนิ่มนะครับซึ่งจมูกส่วนที่สูงขององค์พระอาจจะอาจจะไปไวกว่านะครับอาจจะอยู่ที่การเก็บรักษาไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าองค์ไหนที่